เกิดหยังขึ้นกับมันสำปะหลังไร่นี้ หัวใหญ่แบบนี้แต่ว่าได้เพียงไร่ละสี่ตัน พี่น้องอยากรู้บ่ว่าเป็นญ้อนหยัง สำหรับมันสำปะหลังไร่นี้ก็หัวใหญ่เนาะพี่น้อง หัวใหญ่แรง แต่ว่าคือได้ไร่ละสี่ตัน อ่า เดี๋ยว BaoMong สิไปอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นญ้อนอิหยัง แต่ก่อนอื่นมันสำปะหลังไร่นี้ก็เป็นของเอื้อยของ BaoMong เนาะพี่น้อง เป็นของพี่สาว อ่า ก็คือมันสำปะหลังไร่นี้ก็ใหญ่แต่ว่าขาดความสม่ำเสมอเนาะพี่น้อง ก็จะมีหัวใหญ่แหน่แล้วก็มีหัวน้อย น้อยแบบว่าน้อยแรงหั้นแหละ น้อยแบบขอลอแขแล ถือว่าขาดความสม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไร่นี้ สำหรับสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เป็นญ้อนว่า อ่า หนึ่ง ท่อนพันธุ์ของเพิ่นบ่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้คัดท่อนพันธุ์ แล้วก็การเก็บรักษาหั้นไว้โดนเกินไป เพิ่นจะเก็บรักษาท่อนพันธุ์ไว้ประมาณสองเดือนหาสามเดือนเนาะพี่น้อง เพิ่นจั่งได้ปลูก ก็จะเฮ็ดให้อัตราการเกิดของต้นมันหั้น อ่า บ่ดีปานใด แล้วก็อัตราในการแตกรากหั้นก็บ่ดีเท่าที่ควรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับสาเหตุที่สองก็คือ อ่า ระยะการปลูกเนาะพี่น้อง ระยะการปลูกของเพิ่น เพิ่นก็จะปลูกห่างแหน่ ถี่แหน่ สำหรับไร่นี้เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสาเหตุที่สามก็คือการตัดแต่งกิ่งเนาะพี่น้อง อ่า เพิ่นปลูกห่างแหน่ ถี่แหน่ แล้วก็เพิ่นก็เลยบ่ได้ตัดแต่งกิ่ง ก็เฮ็ดให้ อ่า หัวมันของเราหั้นบ่สม่ำเสมอเนาะพี่น้อง แล้วก็สาเหตุที่สี่ก็การดูแลวัชพืชของเพิ่น เพิ่นก็ในช่วงแรกแรกเพิ่นก็เอาหญ้าบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง ส่วนสาเหตุสุดท้าย BaoMong จะขอแถมให้ก็คือเพิ่น อ่า บ่ได้ฉีดทางใบเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นจะปลูกแบบง่ายง่ายสบายสบายแบบบ่ได้ดูแลอิหยังหลาย ก็คือ อ่า ไถแล้วก็ปลูก แล้วก็เสียหญ้า แล้วก็ถือว่าจบเนาะพี่น้อง และทั้งหมดนี้ก็คือสาเหตุที่เฮ็ดให้มันของเพิ่นหั้นหัวบ่สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ อ่า สำหรับพี่น้องท่านใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong มาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าสำหรับมันสำปะหลังไร่นี้หัวใหญ่เป็นหยังคือได้ผลผลิตบ่หลาย อ่า เป็นญ้อนสาเหตุอิหยัง สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว เห็นว่าคลิป BaoMong มีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมกดติดตาม BaoMong แหน่เด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ขอฝากช่องน้อยๆของ BaoMong แหน่เด้อพี่น้อง ช่วยกดติดตาม BaoMong แหน่เด้อพี่น้อง อ่า สำหรับคลิปนี้ BaoMong ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ก็ขอขอบใจทุกการติดตามทุกการรับชมและก็ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อ่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ BaoMong ก็สิลากันไปด้วยบรรยากาศ อ่า การถอนมันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชม